ช่วงเคล็ดไม่ลับกับสุขภาพ
เอาละค่ะ ฟังกันไปแล้วนะคะ เพลงฮิตตามคำขอค่ะ แฟนนอกใจจะให้อภัยหรือแก้แค้นนะคะจากน้องวิวนั่นเอง
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้เราไม่แก้แค้นใครค่ะ แต่เราจะมาช่วยให้คุณผู้ชมหลาย ๆ คนที่อาจจะแบบว่ามีอาการปวดเมื่อยอยู่ วันนี้เรามีเคล็ดลับสุขภาพที่ดีนะคะ เกี่ยวกับอีกหนึ่งศาสตร์นั่นก็คือศาสตร์ของการนวดตอกสลักเส้นนะคะ กับคุณหมออ้นคนเราค่ะสวัสดี
ต้อนรับครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะคุณหมออ
คุณหมอครับ
ครับ
้น
เจอกันอีกแล้วคราวที่แล้วเปิดตัวไปเห็นบอกโอ้โหติดตามกันมาเยอะเลยใช่ไหม
แฟนรายการตุ๊กตาชินจังน่ารักมาก
ครับ ครับผม
เพราะคุณหมอนวดเราหายจริงไง
ก็
อืม
รักษาได้จริง
เขาบอกอุ้ยทำไมรักษาปุ๊บหน้าตาสดชื่นขึ้นเลย
โว
อืม
ไม่น่าเชื่อ
้
มันเด็ดตรงที่ว่ามันไม่แพงด้วยไง
แล้วก็ มัน
ไม่แพงแล้วคุณหมอมีคุณธรรมไงคุณหมอเก็บร้อยห้าสิบอะ
จะจะ แต่ แต่อยากจะครึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ก็บางคนบอกมาถึงบอกร้อยห้าสิบขอสองชั่วโมงบอกไม่ใช่
มันขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้
อ๋อมีมาต่อรองด้วย
ขอชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงบอก
คือมันไม่ได้แปลว่าการนวดนานๆหรือการตอกนานๆเนี่ยมันจะแปลว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า
เขาไม่เข้าใจไงครับเขาเขามาแล้วเขาต้องการรู้สึกว่า
เออ
เออมันจะ
อยากได้บริการอยากได้การรักษานาน
นาน
คุ้มค่าที่สุดแต่เราก็
ๆอืม
เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะว่า
ๆค่ะ
คนไข้คนอื่นก็มีรออยู่ก็
อืม
ครับ
เลยจะมาบอกในรายการนะครับว่าถ้าหนึ่งชั่วโมงมันคือเรารักษาหายแล้วแต่เขาอยากผ่อนคลายต่ออย่างนี้มันก็ต้องสามร้อยบาทหรือ
อืม
อืม
ว่า
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบ สามร้อย
คือคลินิกการแพทย์แผนไทยนะคะ Chivaga Arokaya เนี่ยจะอยู่ที่บางใหญ่
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราขึ้นเบอร์โทรให้แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะนวดเนี่ย ก็คือบอกว่าดูจากตุ๊กตาชินจัง แล้วก็เดี๋ยวคุณหมออ้นก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ
เขา เขาจะให้ลดราคาอีกนะเนี่ย
เออ
โอ
เราก็
ร้อยห้าสิบอ้ย่าขอลดเลยค่ะคุณผู้
ย
เดี๋ยว
ชม
นะ
ดูจากรายการจะขอ
เออ
ถ้าคุณขับรถไปได้นี่ก็จ่ายเถอะร้อย
ราคา ใช่
เถอะ
ห้าสิบ
ไหมครับขับรถส่วนมากขับรถมาทั้งนั้นแหละ
เนาะ ค่ะ
แต่ก็ มันเราก็ประคบให้เกินให้ทุกเกินเกินเวลาให้ตลอด
ค่ะ
อืม
แต่ก็จะลดอีกเราก็บอก
อืม
เราก็ เราอยากจะลดแต่ว่าเรามีค่าใช้จ่าย
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับ
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโรคหมอนรอง
อ่ะ
ถ้า
กระดูกทับเส้น
ขี่จักรยานมานี่เราฟรีเลย
จ้า
อ๋อ
พักก่อน คุณหมอคะโรคเนี้ยส่วนมากเนี่ยหลายคนเป็น
นะ อ่ะ
มันจะมีอาการปวด
มันเกิดจากอะไรก่อน
มันเกิดจากอะไร เกิดจากแก่ เกิดจากทำงานหนักสมัย
แก่เหรอหรือว่าใช้ร่างกายเกินเหตุ
ใช้ร่างกายด้วย
ก็
หรือยังไงครับ
ยกของผิดท่า
สมัย สมัยนี้ขับรถนาน
อืม
เป็นหมด
นั่งรถทัวร์นานแล้วลงไปถึงก็หิ้วของหนัก
อืมอืม
ใช่
ครับ
มันก็กล้ามเนื้อไม่ได้ผ่อนคลายเลยก็
ค่ะ
อืม
จะการก็จะเป็นเร็วระยะเวลาเป็นเร็วกว่าเมื่อก่อนนั่งรถนาน
ค่ะถ้าเป็นแล้วต้องรักษาไงเดี๋ยวเราวันนี้เรามีเคสมา อ่ะ มาเร็วสุดหล่อ
อืม
มาริโอเข้ามาลูก
เคสมานี่คือการตรวจเบื้องต้นใช่ไหมฮะ
ก็ ตรวจอย่างนี้มันจะยกขาไม่ได้เก้าสิบองศา
เออ
ครับ
นะครับมันจะประมาณสี่ห้าห้าสิบ
สำหรับคนที่เป็นใช่ไหมคะ
อืม
มันจะปี๊ดเลย
มันจะปี๊ด
ปี๊ดมะ ไม่ ก็ยังไม่เป็นนี่
เส้นยึด
ถ้าถ้าคนป่วยนี่ยังไม่ได้เก้าสิบองศา นะครับแล้วก็
ค่ะ
อืมอืมอืม
นิ้วเท้านี่จะไม่มีกำลัง
ครับ
ถ้านิ้วเนี่ยถ้าออกแรงกระดิกจะไม่มีกำลัง
อ๋อ มันไปถึงตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็
อืม
ถ้าเราพลิกจากแขนนิดนึงครับเดี๋ยวหัน
ตะแคงมาทางนี้ลูก
หันมาอ่า
หันมาทางนี้นะครับ
เออ
ถ้าเราพลิกตะแคงนะครับถ้าเรากดที่หลังนี่นะครับ
อืม
กดที่หลังนี้แล้วมีอาการเสียวลงขา
คือถ้ากดลงไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้น
ค่ะ
เดี๋ยวเราชี้จุดให้นะครับ
จะมีอาการเสียวลงขาใช่ไหมฮะ
เสียวล้าวลงล้าวลงจี๊ดเลย
ล้าวลงมาที่ขา
ปวดร้าวเสียวลง
ล้าวลงมาตรงช่วงขาเลยนะครับ
อ๋อ
อืม
ถ้าเรากดจุดนี้
ประมาณแถวนี้
L เขาเรียกว่า แอล สาม
ค่ะ
แอล สาม
อ่า L ก็ย่อมาจาก lumbar นะครับ lumbar disc
ค่ะ
อื
แอล สามนี่นะครับ
ม
ค่ะ
ถ้ากดถ้าปวดธรรมดานี่เขาเรียกว่าอักเสบเฉยๆแต่ถ้าปวด
อักเสบเฉย
อืม
แล้วกดผู้ชมทางบ้านลองกด
ๆ ลองกดกระดูก
ให้
กด
กด
ของ
ดู
หลังกดหลังยังไม่กดตรงกลางนะครับเรากด
ตัวเองดู
ฮะ
ข้างๆกดดูแล้วให้ญาติพี่น้องอะไรก็ได้เอาไม้กดหรือเอามือกดแล้วมันจี๊ดลง
เอาไม้กด จี๊ดไหมหนูจี๊ดไหมไม่จี๊ด
ไม่ยังปกติอยู่
อ่านะครับ
น้องเขาปกติ แต่ฉันจี๊ดนะ
ถ้ากด L
แก่แล้วไง อ้าวไม่ใช่เหรอ
แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการจี๊ดเนี่ยเขาเรียกว่าล้าวลงขาเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นและตรง
ค่ะ
อืม
อืม
นี้ก็จะมีการอาการข้อสะโพกมีการยึดติด
ค่ะ สมมติคนที่เป็นคุณหมอจะทำการรักษายังไง
ขั้นตอนการรักษา
เราก็
รักษากี่ครั้งถึงจะหายต้องถามด้วยถ้าเกิดว่าไปที่คลินิกการแพทย์แผนไทยชีวกะอโรคยา
อืม บอกได้ไหม มันก็น่าจะแล้วแต่คนนะ
แล้วแต่
ครับ แล้วแต่
อาการว่า
ใช่ไหม
เคส
ใครหนักใคร
แต่โดยส่วนมากก็เดี๋ยวนอนคว่ำนะครับ
นอนคว่ำเลยลูกคว่ำคว่ำคว่ำเออ
ถ้าหนักมากก็ต้องมาทีหน่อย
อ่ะอันนี้เอาหน้าลงไป
ใช่ไหมฮะ
เออ
ก็ประมาณสิบครั้ง
แล้วอันนี้ไว้อย่างนี้
สิบครั้งนะ
สิบครั้งถูกมากนะครับสิบครั้งแล้วหายเนี่ย
อืม
สิบครั้งหายนี่เอานะแลกกับการที่ไม่ต้องผ่าตัดนะ
เฮ้ยเจอเจอตังค์แล้วเว้ย
เจ็บไหมคะ
เอ้ยรู้สึก
เจ็บไหม อ่าไม่เจ็บ เพราะคุณหมอไม่ได้ตอกแรงนะคะ ที่มันดังนี่คือมันดังที่
ไม้กระทบกันนะครับ
ไม้กระทบกัน
แต่
อันเนี้ยคุณหมอบอกว่าจะเป็นวิธีที่ทำให้เส้นเนี่ย มันเขาเรียกอะไรนะ มันลงไปลึกถึงร่องของเส้นอะ
อืม
เจ็บแล้วร้องดังๆเลยนะ อันนี้ไม่เจ็บคุณผู้ชม แล้วการเลือกใช้ไม้ในการที่ตอกเนี่ยหัวมันเกี่ยวไหมคะ เพราะว่าเห็นมีมีมีอย่างนี้ด้วย
ใช่คราวที่แล้วที่เราพูดถึงอาการออฟฟิศซินโดรมก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่ง
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา ครับเดี๋ยวเราจะขยื่นเส้นเดี๋ยวคุณตุ๊กตาหยิบเราช่วยหยิบ
นี่ขยื่นเส้นนะ
ขยื่นเส้น อันไหน อันไหนคุณรู้เหรอ อันนี้เหรอ
ฉัน ฉันรู้สิ ฉันไปเรียนมา
มาเรียนมานะครับนี่เป็นพอเรา
อ๋อ
นี่คุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่หนังกระติกนะคะ
เออหน้าตามันคล้ายๆกันเลยอ่ะ
จะเป็นไม้ มันเป็นที่ขยื่นเส้น เส้นของคนเราสามารถขยื่นได้นะ
อันนี้เป็นมาจากแพทย์แผนจีนแนวความคิด
ครับ
ที่ว่าเขารักษาทีเขาจะรักษาเป็นคู่เป็นคู่เป็น
เออ
อ๋อ
คู่ ซ้ายขวาหยินหยินหยินหยาง
อ่า
หยินหยาง
ถ้านอนคว่ำเขาเรียกว่าพลังหยาง
อืม อืม
ค่ะ
ถ้านอนหงายพลังหยินหยิน
อืมอืมอืม
เออ
หยางหยางก็แสงอาทิตย์
อืม
ค่ะ
ครับ
หยินก็ดวงจันทร์
ค่ะ
มีชายมีหญิงนะครับแบบ รายการต้องมีผู้ชายผู้หญิง
เออ ครับครับ
อย่างนั้นนะครับ
เออ
เดี๋ยวถามหมอหมอนรองเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะ
หมอนรองอยู่ตรงนี้
อ่าหมอน
ขออนุญาต
โทษ
รอง
เปิดหน่อยนะ
นะครับขออนุญาตเปิดนะครับ
อ่าหมอนรองคำว่าหมอนรองเนี่ยคือตรงนี้
ครับมันจะ
และที่ว่ามันทับเส้นเนี่ยกระดูกทับเส้นคือ
ถ้า ถ้ามันเป็นรูปเนี่ยมันจะเป็นกลมๆระหว่างข้อ
ครับ
ระหว่างตรงไหนคะ
เขา ระหว่างระหว่างข้อกระดูกถ้ารูปอนาโตมีนะครับระหว่างข้อ
เออ
เออ
กระดูกเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่า ดูดซับแรงกระแทก
อืมอืมอืม
ระหว่างเคลื่อนไหว
ครับ
จะเป็นกลมๆก็เรียกว่าหมอนรอง
อ๋อ
อ
มันจะเป็นเอ็นแข็งๆไม่ใช่กระดูกนะครับ
ื ม ค่ะ
เอ็นแข็งๆข้างนอกเป็นเอ็นแข็งข้างในก็เป็น
อ๋อ
เป็นเจลใสๆ
ก็คือรองรับน้ำหนักตัวช่วงบน
จากกระดูก
อ่า
เพราะคนเราถ้าเป็น
กระดูกมันจะต้องมีแบบ
มนุษย์มนุษย์เราจะจะยืนตรงแต่ถ้าว่าสัตว์มันจะเดินสี่ขา
มาสบกันอะ
ครับ
อืม
สัตว์จะไม่ค่อยมีปัญหาสัตว์เดินเนี่ยคือไม่ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกของเรานี่ต้านเรา
อืม
เออ
จาก
เพราะเรา
เรายืนขึ้น
มนุษย์
ยืนไง
มา
เขาบอกว่ามาจากมนุษย์วานรเมื่อก่อนเดินสี่ขาแล้วก็มายืนขึ้นมา
อ
ถ้าสังเกตบางคนแขนยาว
ืม ค่ะ
ใช่ไหมครับนี่ขยื่นนะครับ
อันนี้ขยื่นเส้นลักษณะอย่างนี้
ขยื่นเส้น เจ็บไหมคะ
ในลักษณะเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะครับ แล้วก็ขยื่น
เจ็บไหมลูก
โอ
มันรู้สึกไงอ่ะ
้
อ๋อ
จะผ่อนคลาย ถ้าเราตอกแบบนี้เลย มันจะมันจะ ไม่ผ่อนคลาย
นี่คุณหมอเขาจะตอกแล้วเขาก็จะมีการ
อืม กึบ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 ด้วยนะ
ขยื่นกึกกึกกึกเห็นไหมคะคุณผู้ชม
เออ อืม
เจ็บไหมลูกไม่เจ็บนะ สบายเดี๋ยวจะหลับอ่ะเด
เดี๋ยวขอไม้นะครับไม้ไม้
เอาอันไหนฮะมีดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่มีด
อ๋อไม่ใช่
ไม้
อันนี้อะไรคุณหมอ
อ่ะ
ไม้ไม้กดจุดไอ้นี่มีด เวลา
อันนี้เอาไว้ทำอะไรฮะ
เวลาปัดเป่าภาคเหนือเขาแบบว่า สิ่งไม่ดีเหมือนกับเช็ดแหกเช็ดแหก
อ๋อ
รู้จักไหม
คลาย คลายเส้นคลาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไหมรู้จักไม่ใช่คนต่างจังหวัดเหมือนหนู
ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเช็ดเช็ด
อ่า
คือกึ่งกึ่งไสยศาสตร์เหรอหรือว่าไม่ไม่ใช่
ไม่ไสยศาสตร์แล้ว
ไม่
อย่างนั้น
เป็นความเชื่อ
ไสยศาสตร์เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อ
ประเทศไทยไม่ไม่ค่อยมีจิตแพทย์คนจะไปหาจิตแพทย์กลัวหาว่าเป็นโรคจิต
อืม
อืม
ก็เลยมาหาโหร
มหาโหร
ก็คล้ายๆ
อันนี้ทำ
มาให้ช่วยชี้
จิตแพทย์
อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
ทาง
กดจุด
กดจุดเพื่อ
แก้หมอนรองที่มันทับเส้น
อ๋อ
ถ้ามันทับเนี่ยของไทยนี่ลักษณะของไทยพอกดเข้าไปนะครับ
อ๋อ
แล้วมันจะไปโดนเส้นแล้วเส้นมันจะกระเด้งขึ้นมาเอง
อื
อืม
แปลกมาก
ม
ถ้าหมอปัจจุบันเขาต้องเขาเรียกว่าต้องไป
แงะ
ไปไปแงะ
แงะเส้นให้มันซ้ออ่ะเขาเรียกซ้อ
แงะไม่ ไป ไปเซาะพังผืดให้มันหลุด
พังผืดที่มันเกาะอยู่ที่เส้นนะคุณ
อ๋อ
ใช่แต่ส่วน
แต่ถ้าเป็นหมอนเอ่อขอโทษนะคะ
ถ้า
ถ้าเป็นหมอนวดเขาจะอย่างนี้คุณผู้ชมเขาจะขยี้ขยี้ให้เส้นมันแบบ
ครับผม
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็
หนูเคยเห็นเขาขยี้เส้นอ่ะ
ขยี้ จริงๆมันต้องเป็นคลายกล้ามเนื้อถ้าการขยี้เส้นเนี่ยอีกสามวันจะเป็น
เออ
อืมกลับมาปวดเหมือนเดิม
ใช่คือเขาจะถ้าคนเรียนมา ถ้ามีอาการเนี่ยเขาจะไม่ขยี้
ครับ
อืม
ถ้าขยี้ปุ๊บอีกสี่วันก็กลับมาหาหมอใหม่
อืม
อ๋อ
มันเป็นการเลี้ยงไข้หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมอย่างนี้ดีกว่าปรึกษาคุณหมอคุณหมอเนี่ยมีคลินิกนะคะแล้วใครที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับศาสตร์นี้เนี่ยราคาเรียนก็ไม่แพงสนใจโทรไปได้นะเป็นไง
ใช่ครับ
อ่ะ
มั่ง นวดแล้วทำไมหนูกดหน้าลงไปขนาดนี้ <laughs> มันหลับหรือเปล่าหลับจริงๆเหรอ
มันมันหลับไปใช่ไหม เออได้ได้หลับสักงีบหนึ่ง
นี่กล้องซูมมาดีดูหน้าน้องดิ นี่มันนอนจนหน้ามันแดงแสดงว่าหน้าขาดคอลลาเจนนะเนี่ย
<laughs> เออ
เออเป็นไงบ้างเจ็บไหมคะ
อ่ะ
ไม่เจ็บครับ
แล้วมันรู้สึกยังไง
มันก็ ผ่อนคลาย
เอ๊ะเห็นไหม
เออติดใจ
สบายนี่ติดใจเขาหน้ามาจองขอนวดเลย
ติดใจ หลับไปด้วยเออ
แล้วตรงนี้นี่ที่บอกว่าเขามีอาการเครียดเครียดแล้วเส้นตึงตรงเนี้ยช่วยได้ไหมคะ
มาช่วยได้แต่จริงๆต้อง อาศัยการพูดคุยแสดงว่ามีอะไรเก็บไว้ในใจลึกๆไม่ยอมบอกใคร
อื ม ฮะ
อืม
อ๋อ
ได้เงินเดือนน้อยอะไรอย่างงี้ไหม
เอาตังค์มาคืนน้องมัน
เออเอาเอาแล้วกระเป๋าตังค์ล่ะ
อ่าให้ตังค์กลับบ้านห้าสิบบาท
กระเป๋าตังค์นั้นมีเท่าไหร่
ไม่รู้มีหลายร้อยอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวยึดกลับ
อืมนะ
เออเพราะนี่กระเป๋าตังค์
เออคืนเขาไปเถอะจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันนับตังค์ก่อน
ไปแอบดูกระเป๋าตังค์เขาอีก
เฮ้ยมีตั้งหลายร้อย
ไม่มีมารยาทเลยแกนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ เอามาร้อยนี้
ไม่เอา
เอาไม่ได้เหรอ
ของน้องเขาอ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะใครที่สนใจในเรื่องของศาสตร์ตรงนี้อย่าลืมนะ
อ้าว ครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด หก เก้า เก้า ถ้านวดครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณหมอเนี่ยคิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ในเรื่องของศาสตร์การตอกสลักเส้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วก็รักษาโรคได้จริงๆนะ
เออ หรือใครมีปัญหาแบบว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยลองมาดู
ได้เลยโทรปรึกษาคุณหมอเลยเพราะว่าคุณหมอรักษาหายแล้วก็เป็นอะไรที่ประหยัดด้วยนะคะ
รักษาหาย ครับ อืม
คนพิการเนี่ยคุณหมอจะรักษาให้ฟรีเลย
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสนใจอย่าลืมนะคะคลินิกการแพทย์แผนไทย
อืม
Chivaga Arokaya หรือสนใจที่จะเรียนศาสตร์นี้ก็ได้เนาะเดี๋ยววันอังคารหน้าวันคราวหน้าคงได้เจอคุณหมอคุณหมอว่างวันไหนก็มาวันนั้นแหละ
ครับ อ่ะ น่าจะได้เจออีกถ้าคุณหมอมีโอกาสก็
อ่า
ขอบคุณมาก
เรียนเชิญอีกนะ
นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณหมอ
ขอบคุณน้องด้วยนะคะนั่งอยู่กันไปไหนเรา
เออ
<laughs> ไปพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ